โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้ก็ <laughs> เอ่อ อาจจะมีเสียงลมนะครับ เพราะว่ามาอัดข้างนอกก็วันนี้ วันนี้ก็อะไรอะ จะมาเล่นนะครับ ก็เป็นสนามแข่งนะครับ จากที่ปรับใหม่นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ก็ โอเคครับผม ก็มาอัปเดตนะครับ ก็ จากด่านที่ปรับใหม่นะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราแบบเออมาเล่นด่านอะไรแบบซ้ำๆประมาณสักสองสามเดือนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เบื่อทำให้แบบเออไม่สนุกได้ ทางทีมงานก็เลยปรับด่านเออให้มันแบบ เออให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนเรื่อง อ่ามาส่วนเรื่องแบบเซตนี้นะครับ ก็ ผมตอนแรกผมคิดไว้เออผมก็ถ่ายไว้แบบเอ้ยบูมหายแม่งไปแน่เลยวะไปไปเอามามันก็ยังไม่ไปนะครับ มันก็ยังอยู่ และส่วนส่วนตัวนะผมคิดว่าในการปรับครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบจะทำให้แบบเออปรับส่วนคล้ายๆ แบบปรับคะแนนสมดุลอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่คือแบบ เออมันแบบมันทำให้แบบคะแนนหลาย ๆ ตัวแบบลดไปเยอะนะครับ ก็ประมาณสิบกว่าล้านเลยนะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็สับปะรดของผมก็ลดมาประมาณสักสิบ สิบล้านนะครับ ประมาณสิบล้านนะฮะก็ ถามว่าผมแบบเออซีเรียสเรื่องแบบคะแนนลดมาไหมผมก็ยังไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า เออสับปะรดมันก็ยังแบบยังยังอยู่ครับมันยังเล่นได้นะครับเออซึ่งผมคิดว่าตอนแรกอะต้นหอมมันจะมาแบบเออมา มาโค่นนะครับเออมันก็ไม่มานะครับ ซึ่งแบบเออผมก็แบบ ผมก็แบบเออไม่เป็นไรมันก็ยังแบบเออ แสดงว่าผมก็คิดในใจแล้วว่าเออ สับปะรดนี่แบบเราปั้นมาแบบโอ้โหคุ้มจริงๆอ่ะเออแบบยังคุ้มอ่ะยังอยู่ได้อีก ซึ่งแบบผมคิดว่าเออแบบตอนแรกแต่คิดในใจว่าเอ้ยต้นหอมมาแบบเพชรสี่ห้าประมาณสามสี่หมื่นที่ผมแบบดองไว้ผมต้องจัดแน่เลยเออพอไปเอามามันก็แบบ ประมาณแบบเออมันก็ยังแบบมันยังแบบ คือมันแบบมันมาครับแต่มันแบบไม่โหดอ่ะเออประมาณแบบไม่โหดแบบ เอาสับปะรดดีกว่านะครับถ้าใครจะปั้นนะครับก็แต่ช่วงนี้ผมแนะนำว่าอย่าปั้นเลยแล้วกันนะครับให้แบบดองดองของไว้ก่อนครับเผื่อมันมีแบบตัวแบบเจ๋งๆนะครับเพราะว่าสับปะรดมันอยู่ประมาณสองเดือนแล้วครับซึ่งมันอาจจะมีตัวแบบมา มาปราบสับปะรดก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ารอให้แบบเออตัวที่มันแบบปรับปรับมาเพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ตอนเนี้ยครับแล้วไปปั้นสับปะรดอ่ะซึ่งผมคิดว่าอาจจะอยู่ได้ประมาณสักเดือนเดียวโอ้โหขวดเพชร <laughs> ซึ่งผมคิดว่าอาจจะอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนนะครับซึ่งมันจะมีแบบตัวมาปราบซึ่งผมคิดว่าให้เก็บไว้รอ epic ตัวหน้าดีกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่เออมันอยู่มานานแล้วประมาณสองเดือนแล้วอ่าเดี๋ยวมันจะโดนปรับแน่นะครับอ่าไม่ใช่โดนปรับดิมันจะมีตัวมาปราบแน่นะครับซึ่งผมคิดว่าให้ดองดองของไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องสมบัติที่ผมคิดว่าเออยังไม่ต้องปั้นไม่ต้องอะไรผมก็คิดว่าก็ ยังต้องพึ่งเครื่องยนต์อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าก็ยังต้องพึ่งเครื่องยนต์อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ สมบัติที่ผมคิดว่า สาม ชิ้นน่าปั้นตอนนี้จริงๆนะครับ ก็มีเครื่องยนต์ดาบนะครับ แล้วก็หนังสติ๊กนะครับ ซึ่งเซตเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะครับ แล้วก็ สมบัติไข่นะครับ สมบัติไข่ไดโนเสาร์นะครับ ก็ ถือว่า แต่ผมคิดว่านะครับ มันต้องแบบเออ มันต้องมีแบบมาแทนดาบเนี่ย เพราะว่าดาบมันแบบนานแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่มานานแล้ว เออ หนังสติ๊กอาจจะอยู่ได้อีกหน่อยนะครับ แต่ โอ้เราดูอย่างเครื่องยนต์ดิ มันก็เออ มันอยู่มานาน มันก็ยังใช้ได้ต้องนานแล้วเครื่องยนต์ก็ไม่แน่ครับ เออ โอเคครับผม โอ้แต่ผมคิดผิดจริงๆ นึกว่าแบบเออบูมไฮจะตก แต่ก็ไม่ตกนะครับ ก็ยังอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ใครที่แบบเออปั้นบูมไฮมาก็สบายใจนะครับ เออ เพราะว่า อาจจะมีคนแบบ เอ้ย บางคนผมไปดูใน Facebook เออแฟนเพจมาเขาบอก เอ้ย เพิ่งปั้นบูมไฮเสร็จ กลัวแบบจะตกจะอะไร เออ ก็ไม่ตกนะครับ ซึ่งแบบเออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไปนะครับสำหรับสำหรับคนที่แบบเพิ่งปั้นเสร็จนะครับ ก็ เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็เนี่ยครับด่าน ซึ่งแบบเออมาตอนแรกผมก็แบบเออมีชนบ้างนะ ซึ่งแบบมันมันไม่ชินครับ ก็เล่นประมาณสัก ประมาณสักสิบเกม หรือว่าเออประมาณห้าถึงสิบเกมก็เริ่มชินแล้วนะครับ อ่า เริ่มแบบ เริ่มไอ้นี่ได้ โอเคครับผม อ่า โอเคครับ ก็ <laughs> จังหวะยังพอดีเหมือนเดิมครับ บูมไฮก็ยังใช้ skill รอบสุดท้ายทันพอดีนะครับ <laughs> ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เนี่ยครับ อ่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่า เออ ในการที่มันแบบเอออัปเดตด่านใหม่อย่างเงี้ย ผมคิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่อ่ะควรแบบ ที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าต้องปั้นสมบัติทำแต้มนะครับ ซึ่งแบบสมสมบัติทำแต้มก่อน ตอนนั้นที่ผมบอกไว้ ผมคิดว่าตอนเนี้ยเราต้องทำเครื่องยนต์ให้มัน max ก่อนนะครับ เพราะว่าผมลองดูจากจังหวะการวิ่งมันต้องเครื่องยนต์ max ครับ ไม่งั้นแบบเราจะเก็บขวดเลือด เอ่อ เก็บขวดเลือดได้ แต่มันจะแบบใช้รอบสุดท้ายไม่ทันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนใหม่ มันย้ายเหมือน เหมือนมันย้ายขวดเลือดนะครับ ผมคิดไว้ เอ่อ เราอาจจะต้องแบบ เออ อัพเครื่องยนต์ให้มันเต็มถึงจะมาเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ครับผม ก็โอเค อ่า ประมาณสาม สามแปดสี่นะครับ ก็ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เออ ก็ ส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่าการปรับครั้งนี้ ก็ ก็หายไปประมาณ สิบ ล้านเอง ซึ่งมันก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอันเนี้ย ผมคิดว่าน่าทำนะครับ เพราะว่าผมเปิดได้เพชร ห้าร้อย มาสองครั้งแล้ว ประมาณ เออ ผมเปิดเอารวมๆแล้วกัน ผมได้เพชรจากตรงเนี้ยมาประมาณเกือบ สองพัน แล้วนะครับ ซึ่งคิดว่าควรนะครับ <laughs> อ่าซึ่งแบบเออบางคนอาจจะสงสัยผมไปหาคัมภีร์มายังไงเยอะแยะก็เล่นเอานะครับ ซึ่งผม auto run แบบฟาร์มเงินเออไว้ เพราะว่าผมต้องเอามาอัพเออเนี่ยเพราะว่าผมเริ่มแบบทำเพจนะครับ ซึ่งเพจผมเนี่ยเริ่มเริ่ม max แล้วครับ ก็เนี่ยเริ่ม max กันแล้วนะครับ ซึ่งแบบถ้ามัน max ครบทุกตัวเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ วิธีแบบทำให้คุกกี้ max เร็วๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวก็เออไล่ๆเลี่ยกันนะครับ อาจจะ สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด ทำไมชอบพูดติดขัดนะครับ ก็เอาเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ วันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ